วที่เจเป็นวันที่9กรกฎาคมปีพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านางสาวปเจริญน้ำพาขอถวายเสียงสุดสันติยาพระสุภผลิลมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจินข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและหลึกได้มีสมาธิจดจ่อในกราพยัญชนะในบทสวดอย่าต่อเนื่องด้วยเถอนวัที่หนึ่งกาบการพัฒนาตรละรางสมาสัมปตุปะกุารปัตังปะกวมาตังอภิวาทิมี สวัสดิ์กัตโตภักขะตาธรรมโมธรรมังนะมัสสามิสุปฏิบัณโนภะภัตโตสาวกสังโฆสังฆะนโมมามิบทที่สองหมดบูชาพระเพรีพิณารังสามาสุทุสุชีรังปรินิพุทโขเนหิธารานัมมานุธรรมิปารามิจติสัทธิอวะชีวังหังพุทังธรรมมังสังฆังจารนังกัตโตปุเชมิรตนาตยังธรรมังจรามิโสตินาบทที่สามบทสรุปชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตราชันตุเทวดาสัตตมังมุนีราจาสะ สุนันตุสักกามุกตังสักเกฆามีจารุมเปกิริสิการัตเตจันตะลิเควิมานิติเปราติจักามีจารุมวนาคาหานีเคหาวัตถุมะฮิเกเตปุมาจายันตุเทวาฉลาทลาวิสเมยักขากันทภานาอิทันตาสันติเกยังมุนิวรังจนังสาธุเมสุนันตุธรรมะสวรรค์โลยัยปพันตาธรรมะสวรรค์โลยัยปพันตาธรรมะสวรรค์โลยัยปพัณตาบริสิบรสุปุภาพานะ karena makar namu tersapak matu sama samputersa namu tersapak matu sama samputersa namu tersapak matu sama kemana pada putang serana nggak tamang serana nggak cemii sangkang serana nggak cemii itu putang tamang sangkang tadi yampi putang serana nggak cemii tadi tamang tadi yang sangkang serana nggak cemii บทที่หกบุสสัจจกิริยาคาถานาทีเมสรนังอันยังพุทโธเมสรนังรังอิตินะสัจจวัชนัสสติเมหุตุสัพพทานาทีเมสรนังอันยังธรรมโมเมสรนังรังิตินะสัจวัชนัสสติเมหุตุสัพพานาทีเมสรนังอันยังสังโฆเมสรนังรังิเทนะสัจจวัชนัสสติเมหุตุสัพพทานเจบสวดติรัตนปนามคาถาังนเมรัตนตัง สเรรจิตตังธรรมังนเมรัตนพุตตะวิสุติสารังสังฆังนเมรัตนพุตตะสุสีลริติเอตังนเมติรัตนังรัตนยะวะหังสัมมาสัมโมสริตาวัตถุวิเศษสภูตังอัญญยะยุตักคุณายุคะวัสปวัตตังอจุมิตยามีปิตเตวะยถาติทันติเอกังวินาตติเตะเรสัมมาสภาเวนะโลกิตกัจจติจจิเรนจะปตุภูตังกภีระยามิสยังอติทุตสัทถังวินยูหิปติต่ะ ชนะวีชันยรูปังโลกรรมหิเกหิจิกัฏฐนจุป,ปะและพนิยังเกสันจิตุตุวิิตังกุณะกายายายะนามีหิเวยวชนะตายาสุวิสุตมปิปสมุตปัตสตังมนาสีสุทธภาษาทถ,ถานังปุญญกิตานามานามาสมุตตมะปุญญาภูนางตุขปะปมุจมะมุขาสรรารนงกตา,านังปุชาเรปปาชะปะชาราหิสุป,ปรมัง เป็ปุจนยังนิพัตนัสัจจิกิริยายุปัตินิสัยยตังสัมมากิเลสัมาลัโสระาริสิติยาจะสาธุทิอัตากุสะเลหุปเสนวนิยังปานิจจะปิสารนังขณามานิวะตัสสะหิตังติระนังสารนังกตมรรรัน ิที่วังคณะนิสุนามาจามนาปุชิมาจาปิสาสังสุปัสสนะจิตตตัฏฐานุปาจิริยาสัทธาระตาจารุเยนนาตถาสุกาเตนะสุขีภเวมุเตชินะตัสสะจสตาปิสุติหุงตุยโยเจธาธรรมวินัยมปิปนามนาพุโตโกลกุตระปิสมายูวิยโตสุพจันตโสปนิสัยญาจายายัมปิโอตุวัตุเตยปาริจิตโตสุปัสสธากาโร ที่แนามาการสิทธิคาทาเยจะกุมามหามาลาปกตุสามังโมพุทโธสุกตุวิมตุมาราสัปปะสาวิณีมุจะยันโตปะเปสิกเฆมังเชนตังวินญยยังพุทธังวระตังสีระสารนามามิโลกะสะนานจะวินายะกันจะตันเตสะสัตยชะยะสิทุลตุสัมปันตระยาจะวินาจามิตุธรรมโมจโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัศนสีโลกะสะวิสุทธิมาคังมิญญานิโกธัมมัทธราสะ ธานิสตวะหูจันติกาโรสุสีนนทมังกนตังศิรสานะมามิโมหะปทาลังอุปัสสันตธาหังตันติเจสาเตเสยะสิอุตุสัมปันตระยาจาวินาจามนตุสัทธรรมมาเสนาสุขะตานุขโยโลกัสสาสะปาปูปากิเลสะเจตาสันโต สยังสันตินิโยชโกจะสวากาตธรรมังวิธิตังกัลรติสังฆัวรันตังศีระสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีสาริติตันติเจสาติเจยะสิโดนตุสัมมัตตระยาจาวินาจมิตุปุติก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสีโนนโมอุตมธรรมสาสวากาตสีนะเตนิทานโมมหาสกกาปิวิสุทธิสีลัทธิทิทโนนโมอุมาตายรสารณัตัญะสัตสัตุการนโมอุมากัติตสาตัสสาวัตุตียสปินโมกะขะ พาเวนนาวิกาจัมตุปะทวานโมกา ลุมพาวินาสวัติโหตุสัพทานนโมกาลสะเตชนะวิทิมิโหมิเตชวามบทที่สิบบทส่วนมหาสมัยสุนเอวามีสตังเกเอกังสมยังภะควาสเกสุวิหารติกเปริลวัตุเสมิมหาวันในมหัตตาภิกขุสังเกตนัสติงปัจจะมาตยิทวิกุตสตหิสเพเหวะอรันตยิสาทาสาหิจะโลกตาตุหิเทวตาเพยุเยนัสนิปติตาหุติปวันตังทัสสานายะภิกขุสังกจะตะกุจจตุนังสุทับ วาสกายิกานางเทวาเอตาทธหุสิอัญญังพระกัมภิโรอักเกสุวิหารติอกปิรวัติชมิงมหาวันีมหาตาภิกุสังเกนะสัตติงปัจจามาเตหิภิกุสัตติยุตเถรว่าอรหันเตหิตัสหิจะลโลกาตตุหิเทวธาภิยูยีนาสันิปติตาหุติพระกัวันตังทัสสัญญาภิกุสังกจัยันยูณามายามปิเยนะพระกาตเตนะเตนุปสังกัมยามะอุปสังกมิตวะพระกัมวันโตสัตติเกปาเจกะคาถาภาษามาติอัตตุตาเทวตา เสยยาปินะมาพลาปุริโสสัมมัจิตังวาพางปัสสริยาปัสริปัสสริตังวาพางสัมมิเชยาเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเตเวสุอันตระหิตาภัจวันปโตปุระโตปาตุระหังสุอัตตะโคตเทวตาปัจวันตังอภิตาอภิวาเทวตาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังติสาโกเอกาเทวตาปัจวันปโต Santike imang kata ngapa si bahasa mayo bawa sa ming sama kata-kata imang tamasama yang takita yewa para cical sangkati atap ku para te wota ke mantu imang kata ngapa si tatarapi kamu sama tahan sujut jitang atap Ucu kamang kaso sa rati wa ni tani ka hita wa entri ya ni rakan tipe ti tati ataku para ti wa tapa imangka to sa tike imang ka tanga pa si hita wa kilang hita wa beli kang kilang o oh, hata mi sate jaran ti su tami ma la จักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติาตักระวัปราทิวตาปัจกัโตสันติเกอีมังคัทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารังคตาเสนาเตขมิสันติอปารยาภูตังปะหายะมนุสังเตหังเทวกายังอภิรุปเปไดสันติตักระวัปราทิวอัตถโกปักวาเทกพิขุอมันเตสิ ไม่อยู่เย็นนะพิกเวทัสสัสุโลกตาตุสุเทวตาสานิปฏิตาหุนติตถาคตังทัสสานายะภิกขุสังกจายเอปิเตพิกเวอัยเฮสุง ติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิปปกรันตานังเอตัมราเยวัตเทวตาสันิปติตายสงสริญญาตปิไมหังเอตารันนิเยปิเตปิกเวภวิสันติอนาคตธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิปปกรันตานังเอตัปรมาเยวัตเทวตาสันิปติตาภวิสันติสายญาตปิไมหังเอตาริหิอจิกิสามมพิกเวเทวกายานังอนามายุกิตตอิสามมพิกเวเทวกายานังนามามิติสิสามมพิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนารถาสาธุการมัน นาสิกะโรธาพาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิคูภะวันโตปจัสโสสงภะวาเอตะทาโวจะสีโลกามนุกัสสามิยะถาคุมาตัสสิกาเยสิตาคิริคาภังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสริลาลุมหังสังภะพิสัมมุสัมพุรุ โอทาตามะนาสะทาสุทาวิปัสสันมมาลาเวลาพิญโยปจจสติยะตวาวนันีกะปิลาวัฒวีตโตอมันตยิสัทาสาวเกสาสเนรเตท,ทิวากายาพิกันตาเตวิชานาตาพิมมากัมโบเตจอัตตปมกกรุงสุตวาพุทธศาสาสานาังเตสัมปาตุระหูญานังอมนุสนาสนานัทสานังอเปเกสัมปตะมาทัทธคุงจหสังอัฏฐาตาลิงสัง สัตังเอกาสหัสานังอมาน네 <stop S 1> <lamb> ุสาทัสมุนังอเปกินันตมัทธคุณทสาสัพพาปุตตาหุงตันจัสพังอภิยายะวะววคิตวานาจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศศาสเนราลเทวกายาพิกันตาเตวิชานาตาพิกโมเยโมหังกิตยียสามิคิราหิอนุปุปปโสตัสสะ สัตตะสหสาวะยขาคุมภากปิละวัฒวาอิทิมันโตชิติมันโตวนะมนตยสติโนมธมนาภิกขุงสมิติมังจะสหสาหมวตายกขานันตวนิโนทิมนโตชิติมนตวนะมตยสติโนมธมนาภิกขุงสมิติมังสัตตะกีรติตาสัะยขานัตวนิโนิมนโตชิติมนตวนะมตยสติโนมธมนาภิกขุงสมิติมังอิจเตยโสรสหสาะานัตวนิโนิมนโตชิติมนตวนะมตยัสสัม ยสศสิณมุทธมนาภิกามุงภิกุลังสมิเติงวันนงเวสามิตาปจัสสตายาขานานาตวานิโนที่มันตัจิติมันตวานนมันตัวยศสิณมุทธมนาอภิกามุงภิกุลังสมิติงวันนงกุมพิโรราชค่ะิโกเวปุลละศักดิมีเวสานังพิญโยนังสตาสหสังญาขานางปปยิรูปัสติกุมพิโรราชค่ะิโกโสภากาสมิติงวันนงปาริมุนจาริสังราชทัตตารถถศาสติกันทพานังอติปติมหาราชายศสิจุปตปิตัสสะภาหุยธรรมนามาปะลาอิติมันตัจิติมันตวานนมันตัวยศสิ มติธรรมนาภิกษมุภิคุณังสมิติมนังตะกินันจัดจิตทางที่สั่งราชาวิรุณหัตปัสสะสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชายสัตสีโสปตปิตัสสะ b า a หัวอินทมนามาบะลายิติมันโตชุติมันโตกนนอมันโตยสัตย์นามตธรรมนาปิกษมุภิคุณังสมิติมนังปจิมันจัดจิตสังราชาวิรุภโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตยโตปตปิตัสสะ b า a หัวอินทมนามา Itei manto jiti manto wana manto iasasi nomo taman a apika mung piku nang semiting wana ngota ranca i sanglaca ku wero to pa sa sa ngati pa Maharaja maharaca iasa tei so po ta pi ta sa pa hawu i pala i tei manto jiti manto wana manto iasasi nomo taman a apika mung piku nang semiting wana puri ma tisang tata ranto ทักขิเนนาวิรุณหกุปติเมนาวิรุปภะหกุเบโรอุตตระที่สังจัตตารโธเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสัตทันลามานาอัถังคุสุวันเอกปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาคุวันจันนิข่ะสัทธามายากุเวนทุเวนกันทุเบปุจจาวิปุตตสหะจันทานุกามะเศรษฐุจากกินุกินุขันทุนิขันทุจัปาณาตุอวบปามันโยจะเทวสุโตจามาตาลิจิตาเสนโนจากันตพุนานาราชาชัต โนสะโพอากุปัญจสิโกเจวติมภารุสุริกยะวัจชาเอเตตันเจจันเยจาราชาโนกันทพามาสาราจุภิโมทามาณปิกามุปิกุณังจะมีติมวันนงตากุอนาปะสะนาคาวิสลราสหตัจจกากัมภารัสตตระอากุบายคาสหายติภิยมุนาตถาทัตตาระธาจารากุนาคายาสิโนเอราวันมหานาโคโสปคัสมิติมวันนงอีนาคราเชษฐาสา คารันติทิ่พาติชาปักิวิสุทธจีวิวจัจคูเวหายาสาเตวะชะวนามะชัดปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคาราชัน,นามาสิสุปนาตโตเขมะมกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปไหยันตานาคสุปนาจารณะมาังสุพุทธังจิตา วชิรตะาหัตถเนะสมุทังอจราสิตาพาตโรวาสาวาสิเตอิติมัตยัสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทวะเวกัสเวตาปิจิตติสุจิติจาปหาราโทสัมนโมตีสหสัตันจะปลริปุตานงสะเพวเวโรจนามกาสายหัน สนนายิตาวะพระลิงเสนางราหูพัทธะมุปาข้ามุงสมมะโยธาน,นิพทันเตปิกุนังสมิติงวะนางอโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวายโยจทะทักขามุงวรุณาวรุณาเทวสุโมจายะสัสา สามิตักระุยากายิกาอกุเทวายัสสทิโสวัสสทินุทัศเศติฐะตากายาสภินันตวานิลุเิมันตุจิติมันฑลวันนั้วมณฑลยัสสิโนุธัศมนาภิกามุภิขุนังสมิตังวันังเวนทุจเตวะสาหาลีจ่าอาสมาจ่าทุเวยามาจัตทัดสุปะนิสาเทวาจ่าธรรมกุปุรักิตาสุริยสุปนิสสาเทวาสุริยมกุปุรักิตานัคตานิปุรักิตาวาอกุมันทะ วราหกกาวสุนังวาสะโสเศธโศสกุลปคัปปุรินทะโธทะเศรษฐิททัฏฐากายาสเพนานันตะวันนิโรที่มันจะชิ่นมตัวันนั้ันตะย็สันติเนวมามนาภิกามุภิกุนางจมิติงวันนางอัฐาโกสาโุเทวาชลามักคิสีขารีนะอาทิตตะทกาจะโรชาจะอุมาปุภพานิภาสีสงวารุณาสาธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอากุอากุวาสะ วันนี้สิโนท่าเศรษสัท่าตาธกายาสัพเพนันแต่วันนีโนทิ่มัจจิตติมตัวนั้นมันตัวยศสิโนมุทามันนะอภิกามุภิกขุนังสมิติวันังสมานามาสมานามนุสสะมนุสสะตมะกิทธะปัตโตสิกาอากุอากูมโนปัตโตสิกาตากุฮารายเทวายเจโลหิตวะสิโนปรคามาปรคามากุเทวายะสัจิโนท่าเศรษสัท่าตาธกายาสัพเพนันแต่วันนีโนทิ่มัจจิตติมตัวนั้นมันตัวยศสิโนมุทามันนะอภิกามุภิกขุนังสมิติวันังสุขา การุมหาอรุณะอากุติเวคะนัสสะจาโอทาตากะยะปามุขะอากุติวาวิจักขณาสัทธามัตาหารักชามิสักกยะจายัสสิโนทนะยังอากาปชญโนโยทิสาภวิสัชสติตาสตทธิทัตตากายะสัพเพนันตะวันมิโนทิมันโตจิติมันโตวันนั้วมันโตยัสสิโนมุนท่องมณะพิกามุภิกุนังสุมิติมินังเขมิยะตัสิตายามกะทัตกาจายัสสิโนสัมพิตาตาก ลามาเศธาชติมานาจะอาสาจานิมารัตนะนิโนอาคุอาธาุปะระนิมิตาทเสธิทัตถะกายาสปินานตตวันนิโนที่มังตุจิติมังตวันน้องตตยศสิโนมุทามนาอภิกรรมุภีคุณังสัมมิติมังสัตเศถิเตเถวะนิกายาสปินานตตวันนิโนนาวันมาเยวะอคัจจุงเยจันเยทัสิธาสหะปับุทัชติมกขีรังโอคติรนะวนาจนราวังทัคเขโตโมคาตรงนาคังจันทังวะอติ ตาตินังสุภมาปรมตุจตุตัยที่มัตตุสหสันนางกุมารติโสจ่าสุภะคาสมิติงวัานางสหัพระพรมาโลกานังมหาพรามพิติทติอุปันปนูชุติมันโตชุติมันชุติมันโตพิสามมากายโยยัสสิโสทเสจสะอิสราอากุปันเจกวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริตโตปริวาริตโตเตจัสเพง อภิกันเตสินเทเทเวสปรมเกมาราเซนาอภิกรมมิปัสสะกันหาสะมาทิยังเอตักันหาตะพันธาทาราคีนาพันธามาทุโสมันตาปริวาเรธามาโวปุจิตาะกุจินังอิติตถามหาเซโนกันหาเซนาปเปสยีปานิดาตาละมหาจัจจะสรังกตวาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุตโกตถาโสปจุทาวัติสังคุโตอาศัยยังวเสตัญจะ สัพพังอภินญญาวักคิตะวาวัจคุมาตโตอมาตยสัทธาสาวกสัจเจเนรเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาพิกขวเตจะตาปะมัครุรุสุตวาพุทธะศาสนาวิตาราเคหิปะกมุงเนสังลมปิปิยาจึงจัเพวิชะวิจิตาสังฆามาพยาติตายาสสิโนมทันติอสาหุปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวนมังคลาสุตังอเสวนาจ่าภาลานังปันติทานันจ่าเสวนาปุชาจ่าปุชนียานังเอตมังคลามุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจ่าปุเพจากัตตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิธิจ่าเอตมังคลามุตตมังพาสุพาหุสัจจันจ่าสิปัญจาวิญญาโยจาสุสุขิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตมังคลามุตตมังมัตตพิตุอุปทานังปุตตะธารสาสังฆะห อนาคุลาจักมันตาเอตมังคลมุตตมังทานัญจ่าธรรมจริยาจักยาตาตากานัญจ่าสังฆโหอนาควชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิตาวิรติปปามัชฌานาจักสัญญโมอปปาภาโมมาโทจักธรรมยโซเอตมังคลมุตตมังคารวจานิวาโตจักสันตุถีจักกัตตานุตากาลลนะธรรมจวนังเอตมังคลมุตตมังขันตีจักโสวะ จัสตาสมานะนันจัตทัสสังกาลีนัธรรมสัจกัจจากัจฉาเอตมังคบมุตมังตปุจจพรมันจริยันจอริยสัจนาทัสันนิพพานาสัญชีกิริยาจาริยมังคบรุตมังตะปุจจพรมัญจเรียนจาริยสัจนาัทสันนิพพานาสัญชีกิติัง มคิ12ปุสสรัตนาปะริตยังกิญติวิตังอิถาวาหูรังวาสักเกสุวายังรัตนังปะรีตังนานโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิตัมมิปุเถรัตนังปรีตังเอตนะสัจเจนะสุวะิหนตุคยังวิราคังอมตังปรตังยะทัสักมุนีสมาหิโตนัเตนะธัมมีนะสมธิกิจิอิัมิธัมมรัตนังปรตังเอตนะสัจเจนสุวิหนตุยัมพุทธ ยมพุทธเทศโถปริวันนัยสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญามาหูสมาธินาเตนะสมุนาวิจติอิทัมปิธมเมรตังปนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหุตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสะจตาริเอตานิยุคานิหุติเตทังกินยะสุขัสสะสาวก้าเอเตสุตินานิมหาบลานิอิทัมปิสังเคระตังปนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหุตุเย สุปยุตตามณสาทันเหนะนิกามิโนโคตามาสาะสะนามิเตปฏิปตาอมาตังวิไคหะลัฐามุทานิพุติงพุชามานาอิตัมปีสังเกรตัตานังปณิตังเอตินาสัตินาสุกติหตุขีนังกุรานังนวังวัตินับสัมภวังวิรัตจิตตายาติเกภวสีเตขีนาพีชาอวิรุหัน อิสันทานิพันติทีรายาถาธรรมยัมปติโตอิธัมปีสังเขรัตนังปนีตังอิตินาสเจนะสุวติหุนตุมบุที่สามเสุธรรมมังบุสาวาตอัตตาหเวจิตัง,งสืโยอยาจายัางยาจายัางอิตราปชาอัตตาทันต,าตสาปุสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนะคันทพโะมาโรสาพรหมนะชิตังปะปะชิตังกัยิราตะตถา,ารูปัสสะชันตุนุเบตที่สี่เบสุเกศ บุตรสูตรภาษีตมิทางอิตเตนะภควันตาชานาตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธนินะอิศถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปรายยะมาอิติกิรายะมาปิตตะกะสัมปทานีนะมาตักุหตุมาเนายะคาหีนะมามาอาการปาปริวิติกาเกนามายทิฏฐินิชานักขันตะินยามา พารูปกายามาสามโนโนขรุยธาตุเมหิอัตนาวะชัยยญาธาอิเมธมากุชลาอิเมธมาสัวชาอิเมธมาวินยูคาระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายาสังวัตติอัตตตุเมหิอุปปัชชาเหยยาธาญาธาตุเมหิอัตนาวะชายยาธาอิเมธมากุชลาอิเมธมาอัตนาวะชายอิเมธมาวินยูปัสสธาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายาสังวัต ปันติอัฏฐาตุเมเหอุปัสสัมปะชวิหะเรยาถาติบทที่สิบห้าบทสอุปนิยสูตรอุปตินิยติชีวิตตปมาปยุงชรณุปาาติลาสานาสันติตานาเอตังมายังมรณะเนเปฆมาโนปุญญานิกายยรยิรันทักสุขาวะหาอุปะนิยติชีวิตตปมาปยังฉรูปันิตัสสันาสันติตานาเอตังมายังมรณะเนเปฆมาโนโลกามิสังประเห สติเปโคโยทะกเยนะสังยมูวาจาย,ยาอุทาเจตสาตังตสาเปตสาสุขายาหุติยังชีวามานุปกะโรติปุญญธรรม,มูหวิราคติธรรมจาริงธรรมู สุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนัตุคติคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายะปสตินะอัฏฐานิพินทติทุเขเอสามัคควิสุทติยาสัพเพสังขาราทุคติยะถาปัญญายะปสติอัฏฐานิพินทติทุเขเอสามัคควิสุทติยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายะปสติอัฏฐานิพินทติทุเขเอสามัคควิสุทติยาบทที่สิบหกบทสวดอปันาคชาติว่าอนินาะ มีเมเกตุติยังอาหูตังติกาเอตทัญญายะเวทาวีตังคันเหยะอปันนักังพาหุงเวสารนังยันติปภะตานิวนานิจารามอารามรุขะเจตยานิมนุษย์พยาตชิตาตเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารนามาคมาสัพพะทุกขาปามุจติโยจะพุทธันจะธรรมัจะสังกจารสารนุขะโตจตาริอริยสัจจานิสัมัน มาปัญญายาปสติสุขังทุกขะสมุปทานังทุกขะสัจจะอติกมังอริยทันทะอัตคิกังทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสารังเขมังเอตังสารมุตตะมังเอตังสารณะมาคัมมะสภะพุทธาทุกขะปมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตะคาถาอตินังนาวาขเมยยะนปติก ติกังเขอนาดคาตังบุคคลไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ฝืนมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะหินันตังอัตตา นันตันจะอนาคตตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็ยังไม่ถึงปัจจุบันนันใยโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุรูหะเยก็บุกันใดหิงแจนธรรมบัจบันไม่งินเง่ไม่ค con แกน,นทำนั้นนั้นได้บุคุลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนื้อให้ผู้โปรดเถิดอเจวากิจจะมาตปังกโกชัญญามรณงสุ สุเวเพิ่งทำความเพียนเส้นในวันนี้และคและจะรู้ความใยในวันพรุ่งนาหิโนสังคารันเตนนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเปี่ยนกับมัจุราชผู้มีเสนใ,นใหญ่นะั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายาวังวิหาริมาตาปิงอหรุรตมะมาตันหิตังตังเวพัเทกัรตโตติสันโตกัจิกาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเลื่อบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิคการทางองวันและกลางคืนนั้นแหละว่า ผู้มีเรกีนจะเริญด้วยประการชนิลาบทที่88บทสวดพินหาปัจจกเวคณนาปารถาชรานร,รมโมมหิตชราน,นาติตาเรา,า,าม,ม,มีความแก่เป็นธรรมดาจะลุ่มพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิมโมมหิตพยาทิงอนติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลุ่มพ้นความเจ็บไข,รรบข้ไปไม่ได้มรณธรมโมมหิมรณ์อน,าน,าน,านาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลุ่มพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมะนาปหินานาภาวู วินาภาวรเราจลเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพ้าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรมสสกะโโกมหิกรมทายาโถกรมโยนิกรมพันธุกรรมปติสารนาเรามีการเป็นของของตัวมีกรรเป็นเพื่อให้ผลมีการเป็นดังเก็บมีการเป็นเพื่อติดตามมีกรรเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤษามีกัลยาณันางวาปาปังวาตัสะ ทายาทภวิสามิเราทำการ,รอันไดไว้เป็นบุรุอเป็นแบมดาเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมน้ำน้ำสืบไปเอวังอํเหหิอภินหังปจัจจาวิคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้บทสวดเทวตาอุโยชานาคาถาทุกขปตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาสุขปตาจะนิสุขาหุนตุสปปิปิปานิโนเอตวาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญาสัพพะตังสเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังตะทันตุสัทธายาสิลังรักันตุสัพพทาภาวะนาภีรตาหุนตุจ่าจันตุเทวตาคขาตาสเพกุทาปะระปตาปเจกาัณจัตยังพลัง อรหันตานันจเตชินารักขังพันธามิสปปสุบทที่20บทสวดเทวตาปฏิฐานาคาถาหันธรรมยังปฏิฐานาคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีจุเปคเรโพธิคเรตหิงตาหิงตาธรรมมาธานนผ้วตุปุชิจาโสทิงการุณเจถาวิหารามันทะเลเถราจามัชานาวกาจัพพิขามว สารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจัดเทสานิฆามาะจะอิสราสป,ปานาภูตาสุกิตาพะวันตุเตชลาพุชาเตียปีจาะอันธนัสมภา,ภาสังเสทัทตตาอัทาวูปตาปิการอินเยนนิกังธรรมวรังปจิตเเตสเพปิทุขะสะกรุนตุสังขยังขาตุจิรังสตงังธรโมูธรรมัทาราจากุกลาสังคโคโหตุสัพ มัคคุวะอัตยะจัตติยะจะอมเหรากตุสัพธโมสัพเพปิธมะจาริโนวุทิงสัปะอุเนยามาธรรม,มอริยปะปะเวทิเตกหมดที่21บิบเอดบสุทสัพปฏิทานาคาถาหันท่าไม่ยังปฏิาาาทานคาถาโยนะมาปเสปุญญสิทธานิกตัสายานยานิกตามิเมเตสัญจภากาิโนหตุสันตานันตา ประมาณนการขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สูงไมนะ่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แหลบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณาวันตาจะไมัหังมาตาปิตาทโยติฐาเมตาเมจาญาติถาวาอัญเยมาชัตตาเวริโนจตตาติดทันติโลกะสมิเตภูมาเจตุโยนิกาปัญเจ กัจจะตูการาสังสารตาภาวะภเวคือจนหล่อได้เป็นที่รับผู้มีคุณมีมดาและพี่นังข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ตั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวนกับตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำลังสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ยา,ยา,ยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตูเตสายังเยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุ สัตว์เราได้ซาำการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแลว้วก็สัตว์ลนั้นจงอนุมโมทนาทานในอินทีกส็สัตว์เหลา้ย่อมไม่ซ้ำการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นว่ายาธินาะนปุญญานงอนุมมโมทนาเหตุนาสเพสตาสตา,าหุนตัวเวราสุขะชีวิโนเขมะปัตันจักปปุลตุเตสาสาส,าสิชะตังสุภาพเพราะเหตุคืออนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล,แล้วขอสัตว์ทำพงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของจัตเหล่านั้นจงสม็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรอันนี้สงแห่งการบูชาพระรัตนาใจยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสุภัพปลธและวาคถาเหล่านี้ขอขอความสุขสวัสดิ์ใหจงเกิดมี่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปว่งข้าพเจ้าจงจะเริญทั้งเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทศเทวดาทั้งหลาย ปรดนโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนุโมทนาแล้วพร้อมนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิ่งไปรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรว่ามววรน,นี้เวน้นิหารตลอดจงวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัด,จดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยพานุภาพแห่งพระปะริละคามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเทอินสาธุ คุณกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายก็จะก,การส่วนมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญน้จงส่งถึงผู้มีจิตสตาร่นส่วนมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งโปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่การงานจะต่ออุปสรรคละมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนะสามสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยจตุระพีพร์ใจทั้งสี่คืออายุวละ เทินขอนมัตนาบบนกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ